สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะแนวทางนะครับลาวสามัคคีสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ แนวทางนะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกของวันที่ 26 กันก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9คัดให้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวสามัคคีเนาะสามัคคีวันที่ 26 นะครับผลออก 05600 05600 ก็เสียดายเนาะนะครับเน้นให้ผิดตัวนะครับผมไปจับที่เลข4นะครับเลข4ไม่มา มาตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือ5นะครับ ก็เน้นใน46แล้วมันมา56นะครับ ก็ถือว่าแนวทางวิ่งลูดเข้าที่เลข5นะครับชุดวิน56นะครับ ต่อที่ลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคี VIP ผลออก 25162 25162นะครับ ก็ เข้าที่5วิ่งลูด นะครับส่วนวินก็512นะครับใครวิน3ตัว ใครวิน3ตัวก็เข้าเนาะนะครับ เข้าชุดนี้นะครับ251นะครับ แต่ผมไปจับ25นะครับ25มันไปอยู่ด้านหน้านะครับเนี่ย25ไปอยู่ด้านหน้า ส่วน3ตัวก็325เนาะไปอยู่ในวินหมดเลยนะครับแต่ไปจับผิดตัว แต่ก็เข้าที่5วิ่งลูดนะครับชุดวินเข้าที่51นะครับใครวิน3ตัวก็ได้ที่251นะครับก็เป็นตัวกลับเนาะ512ครับต่อที่ลาว VIP นะครับผลออก42034นะครับ420แล้วก็34ครับวันนี้ก็ถือว่าวิ่งลูดหลุดนะครับสำหรับ VIP นะครับแต่ว่าชุดวินเข้านะครับชุดวินเข้าที่2002แล้ว3ตัวไปตัดเล่นก็จะเข้าชุดนี้เนาะ แต่ตัวจับให้ก็จับไปที่92อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเลขเด่นของผมหลุดนะครับตัวประกบก็ยังมาเนาะตัวประกบมันมาด้วยกันนะครับ ครับก็มาตามมาต่อนะครับสำหรับแนวทางวันที่ 27 วันที่ 27 นะครับเดือน 9 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทาง ลาวสามัคคี ครับลาวสามัคคีแล้วก็ สามัคคี VIP แล้วก็ ลาว VIP นะครับ ก็3แนวทางเหมือนเดิมนะครับ ครับแนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะต้นคลิปนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูแนวทางลาวสามัคคีนะครับสามัคคีวันนี้ชุดวินผมให้ที่ 90178 นะครับ 90178 เลขเด่นให้ 9 กับ 0 กับ 9 กับ 0 ผมเน้นไปที่เลข 0 เนาะใครชอบ 9 จับ 9 นะครับวันนี้ก็จะจับให้แค่ 2 ชุด นะครับ จับไปที่ 98 กับ 08 3 ตัวจับให้ 2 ชุดนะครับ 508 แล้วก็ 608 สำหรับสามัคคี ก็เน้นในที่เลข 0 เนาะนะครับ2ตัวก็ไม่ต้องเน้นหรอกนะครับ แต่3ตัวตัวที่ผมจับผมก็ติ๊กให้อยู่แล้วนะครับ 80 นะครับ ต่อที่ สามัคคี VIP นะครับ ชุดวินวันนี้ได้เลข 01234 01234 นะครับส่วนเลขเด่น ก็ได้เลข 0 กับเลข ผมไล่ผิดขออภัยครับ มันได้ 2 กับ 3 นะครับผมไล่ผิด ไล่ชุดวินผิดเนาะแต่ก็อยู่ในชุดวินนี่แหละนะครับ แต่ตัวที่ผมเน้นได้วันนี้ผมเน้นได้ที่ 3 นะครับก็จับให้ 2 ชุดเหมือนกัน ก็น่าจะเป็น 30 กับ 20 นะครับใครก็จับเพิ่มเติมก็จับไปในชุดวินเลยนะครับผมวางเลขเด่นผิดตำแหน่งนะครับตามจริงผมต้องเอา 23 ไม่น่าเนาะ23014 นะครับ ส่วน 3 ตัวนะครับผมจับให้ที่ 4 3 0 กับ 430 แล้วก็ 4 2 0 ชุดนี้น่าเล่นกว่าเนาะ เน้นที่เลข 3 ก็จะเป็น 430 แล้วกันเนาะ2ชุดก็ จับไปที่ 30 นะครับ ต่อที่ลาว VIP นะครับลาว VIP วันนี้ชุดวินแน่ๆ 95460 เลขเด่นนะครับผมให้ที่ 9 กับ 5 ก็จับไปที่เลข 9 นะครับ ก็จะจับไปที่ วันนี้ศูนย์มันจะมาเยอะไหม ทำไมมันติดทุก วินเลย ไม่เป็นไรเนาะนะครับ จะเป็น จับไปที่ 96 แล้วกันนะ 9 แล้วก็ 96 แล้วก็ 5 95 นะครับก็จับไป 2 ชุดนี้เนาะ ส่วน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวผมจับให้ที่ 5 9 6 จับชุดเดียวเนาะ VIP 5 9 6 ไปเลย ตัวที่ในๆก็คือเลข 9 นะครับ ใครต้องการเพิ่มเติมก็จับมาในชุดวินนะครับซึ่งผมเลือกจับเฉพาะ 95 กับ 96 เป็นนะครับ 95 96 กับใครที่รับแนวทางก็ เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีในวันที่ 27 เดือน 9 พ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ